จับดู
ไม่
จับดูนี่จับตรงนี้เนี่ย
อะ ไม่อะ
มันมีไข่มันนั่นในลูกเห็นไหม
เหรอ
เนี่ยท้องมันใหญ่เลยเห็นไหม
โอ้เหรอ
เนี่ยท้องมันใหญ่เลยเห็นไหม <laughs> แม่ปล่อยมันแล้วนะ
ไม่
ปล่อยสิ
รอให้แม่ ถ่ายคลิปเสร็จก่อนไหม
เหรอ ไม่เล่นมันดิลูก พอแล้วนะแม่โอเคแล้วนะ
แม่ยังไม่ถ่ายคลิปเสร็จเลย
เสร็จแล้วเนี่ยแม่จะปล่อยมันแล้วลูกมันมีแม่มีลูกนะ โอเคไหม บ๊ายบายมันก่อนเอา เอา <laughs> โอเคบ๊ายบายมันก่อน
บ๊ายบายให้มึงอยู่ตรงนี้แหละ
โอเคเดี๋ยวแม่ปล่อยมันขึ้นต้นมะพร้าวเหมือนเดิมนะ หนูดึงอันนี้ออกให้แม่ดิ
ไม่ ไม่ ไม่
มันอยู่ต้นมะพร้าวลูกดึงออกดึงออกดึงหญ้าออก เฮ้ยมันเกาะแม่ จะปล่อยมันไปละ
บ๊ายบาย
ไปตรงนู้นเหมือนเดิม โอเคปล่อยแล้ว
ไหนอะ
นี่ไงอยู่ตรงนี้แล้วลูก
หนูยังไม่เห็น เห็นไหมเห็นไหม
เห็นแล้วใช่ไหม
ใช่